หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยลง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรี เช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินสวยๆ เป็นที่ดินสวนมะพร้าวผสมสวนกล้วย และมะพร้าวเนี่ยนะคะ อายุประมาณแค่ สาม ปีกว่ากำลังหนุ่มสาวเลยนะคะกำลังออกจั่นเลย แล้วก็ใกล้จะเก็บเก็บผลผลิตแล้ว ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ สี่ไร่ สามงาน ห้าสิบ ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ราคาขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาท และข่าวดีนะคะ เจ้าของเนี่ยใจดีมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่จะแบ่งท่านละ สอง ไร่ หรืออาจจะ สอง ไร่กว่านะคะ เจ้าของก็ยินดีจะแบ่งให้ แต่ขอผู้ซื้อสักประมาณ สอง ท่านนะคะ วันนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ตำบลศรีสำราญ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นี่นะคะอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยเพียงแค่ประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ และที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนถึง สาม ด้าน หน้ากว้างถึง หนึ่งร้อยสิบหก เมตร สามารถแบ่งได้เลยนะคะ แปลงนี้ และ สาม ด้านเนี่ยก็โอบล้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าประปา แล้วก็อินเทอร์เน็ต ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ทางเข้าก่อนเลยนะคะ อย่างที่ดิฉันแจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าที่ดินสวนมะพร้าวแปลงนี้นะคะ จะติดกับถนนทั้งหมด สาม ด้าน แต่ตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่บริเวณฝั่งทิศเหนือ ฝั่งทิศเหนือเนี่ยจะติดกับถนนลาดยาง มีไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ส่วนถนนลาดยางเนี่ยนะคะ ก็เพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆเลยกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ตรงออกไปประมาณสัก หกร้อย เมตรเนี่ยเราก็จะเจอกับวัดหนองโพนะคะ ตรงนั้นก็จะมีตลาดนัดเกือบทุกวันเลยนะคะ มีร้านสะดวกซื้อ พอเข้ามาเนี่ยนะคะ เราก็จะพบกับโรงเรือน โรงเรือนเนี่ยเจ้าของเขาสร้างไว้เพื่อเก็บอุปกรณ์ทางการเกษตรไว้พักร่มเวลามาทำสวนนะคะ หรือเวลาที่ เจ้าของเนี่ยเข้ามาชมสวนหรือว่าจะมา ดูแลสวนเนี่ยเราก็จะพักร่มตรงนี้ และบริเวณหน้าโรงเรือนเนี่ยนะคะ ทางฝั่งตะวันออกเนี่ยก็จะมีสระน้ำขนาดเล็กๆ เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะ ค่อยๆชมไปอย่างละเอียดเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยว ส่วนที่เห็นดินถมแล้วด้านหน้าเนี่ยนะคะ พื้นที่สักประมาณ ห้าสิบ ตารางวา ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปลูกบ้านได้นะคะ พร้อมปลูกบ้านเลยค่ะ เพราะว่าไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถเชื่อมจากหน้าที่ดินทางฝั่งทิศเหนือได้เลย เนี่ยนะคะ และนี่ก็คือที่ดินแปลงสวยๆ เป็นสวนมะพร้าวผสมสวนกล้วย ที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆชมรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยพอเรา เดินเข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอกับที่ดินถมนะคะ สักประมาณ ห้าสิบ ตารางวา เนี่ยค่ะ ส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ยก็จะมีสระน้ำขนาดสักประมาณ แปดคูณสิบหก เมตร มีการฝังท่อนะคะ เพื่อใช้น้ำจาก ร่องส่งน้ำสาธารณะของกระทรวงเกษตร ฝังท่อเชื่อมเข้ามาในสระ แล้วในสระเนี่ยก็จะเชื่อมท่ออีกทีนึงเข้าไปในร่องสวน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีแน่นอน และนี่ก็คือภาพมุมสูง จะเห็นได้ว่าแปลงที่ดินของเราเนี่ยเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างถึง หนึ่งร้อยสิบหก เมตร เนี่ยนะคะ เหมาะกับการแบ่งมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมแปลงนี้ เนื้อที่ สี่ไร่สามงาน ห้าสิบ ตารางวา เนี่ยค่ะ ติดถนนสามด้าน มีเพื่อนบ้านพร้อมเลย ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต ร่องสวนเนี่ยนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสาม ร่องสวน ความกว้างของแต่ละร่องเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะคะ สามร่องแรกเนี่ยที่ดิฉันถ่ายให้ชมเนี่ยมะพร้าวเนี่ยยังอายุน้อยอยู่สักประมาณ สอง ปีเนี่ยนะคะ ยังต้นเล็กอยู่ แต่ว่ามะพร้าวอีก สิบ ร่องเนี่ยนะคะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย อายุประมาณ สาม ปีกว่าๆ ตอนนี้ก็กำลังออกจั่นและออกลูกและอีกสักประมาณ หก เดือนนะคะ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้ เนี่ยค่ะ นอกจากมีร่องสวนมีต้นมะพร้าวนะคะ มีต้นกล้วยเนี่ย เจ้าของเนี่ยเขาก็ขุดนะคะ ร่องสวนเนี่ยความกว้างสักประมาณ หนึ่ง เมตร ในสระก็ยังเลี้ยงปลานะคะ เจ้าของที่ดินบอกว่าเลี้ยงปลานิลตัวสักเท่าประมาณฝ่ามือเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มะพร้าวเรากำลังออกจั่นเลย และในแปลงที่ดินนะคะ เจ้าของที่ดินเนี่ยก็ยังทำทางนะคะ เพื่อความสะดวกสบาย เพราะเวลาเจ้าของที่ดินมาที่ดินเนี่ย เจ้าของที่ดินก็มีคุณแม่ด้วย เวลาขับเข้ามาชมที่ดินเนี่ยก็สามารถขับรถเนี่ยจากถนนเนี่ยแล้วก็เลี้ยวเข้ามาในที่ดินได้เลย เนี่ยค่ะ สะดวกสบายมากค่ะที่ดินแปลงนี้ ถนนหินคลุกก็กว้างถึงสี่เมตรเลยนะคะ รถสามารถขับเข้าออกได้เลย เนี่ยค่ะ จะใช้ เก็บผลผลิตทางการเกษตรก็ได้ ส่วนมะพร้าวนะคะ ที่ดิฉันนับจำนวนคร่าวๆเนี่ยมีเกือบสองร้อยต้น นะคะ แล้วก็ทุกต้นเนี่ยนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีด้วง จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ดิฉันรีวิวมาเนี่ยดิฉันไม่ค่อยเจอสวนมะพร้าวเลยนะคะ เพราะว่าในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่สวนมะม่วง แต่ข้อดีของสวนมะพร้าวเนี่ยที่ดิฉันลองอ่านๆดูเนี่ยคือมะพร้าวเนี่ยจะมีอายุยืนยาวถึงสิบกว่าปีนะคะ เราปลูกเนี่ยเราก็ดูแลแค่ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูแลด้วงนะคะ แล้วก็ เห็นบางท่านก็บอกว่านะคะ อ่านดูก็บอกว่าอย่างเจ้าของที่ดินก็บอกว่าให้โรยเกลือนะคะ ห่างโคนเนี่ยสักประมาณเมตรหนึ่งจะทำให้น้ำมะพร้าวเนี่ยหอมแล้วก็หวานนะคะ อันนี้จริงหรือไม่จริงก็ต้องทดลองดูกันนะคะ แต่แต่ที่หาข้อมูลดูเนี่ยก็มีคนใช้วิธีนี้เยอะเหมือนกันนะคะ เกษตรกรชาวสวนมะพร้าว เนี่ยค่ะ แล้วมะพร้าวต้นหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าถ้าเราดูแลดีๆเนี่ย หนึ่งต้นเนี่ยจะมีถึงหลายทลายและหนึ่งทลายเนี่ยนะคะหนึ่งต้นเนี่ยออกผลนะคะ ถ้าดูแลดีๆเนี่ยจะได้ถึงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ลูกเลยนะคะ ห้าสิบถึงหกสิบ ลูกเนี่ย ถ้ามะพร้าวราคาดีๆนะคะ ตอนนี้มะพร้าวแพงมากเลย เพราะว่ามีข่าวว่ามีคอลลาเจนสูง แล้วก็เพิ่มสมรรถภาพได้ด้วยนะคะ จริงไม่จริงก็ไม่ทราบนะคะ เนี่ยค่ะ มะพร้าวถ้าสมมุติว่าราคาดีๆเนี่ยลูกนึงก็ตกถึง ยี่สิบ บาท สมมุติว่าถ้าต้นหนึ่งเนี่ยเราได้ หกสิบ ลูก เท่ากับว่าหนึ่งต้นเนี่ยเราก็จะได้ผลผลิตเนี่ยถึงเกือบ หนึ่งพันสองร้อย บาท คุณผู้ชมก็ลองคูณ สองร้อย ต้นเข้าไปนะคะ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราดูแลดีๆนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมะพร้าวเนี่ย เราไม่ต้องไปเก็บนะคะ ไม่ต้องไป ยุ่งเลยเวลาเราเก็บผลผลิตเนี่ยก็จะมีพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขามาเก็บเองนะคะ มาเก็บผลผลิตเอง เราก็มีหน้าที่รอรับเงินอย่างเดียว เรียกได้ว่าซื้อปุ๊บก็รอรับทรัพย์เลยค่ะ แปลงนี้ ตอนนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินมาถึงทางฝั่งทิศใต้ ฝั่งทิศใต้เนี่ยก็มีเพื่อนบ้านอยู่สักประมาณ สี่ห้า หลัง มีคุณลุงใจดี คุณป้าใจดีนะคะ ดิฉันเนี่ยมาสัมผัสเรียบร้อยแล้ว เพื่อนบ้านเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเราเจอเพื่อนบ้านดีๆ เพื่อนบ้านน่ารักเนี่ยไปไหนเราก็ฝากบ้านกันได้ และบริเวณนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นธรรมชาติมากๆ น่าอยู่ นะคะ ที่เห็นเนี่ยนะคะ ร่องน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำทิ้ง คำว่าน้ำทิ้งเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราจะล้างสวน หรือว่าเราจะปล่อยน้ำให้แห้งออกจากสวนจะจับปลา หรือว่าจะเปลี่ยนน้ำใหม่เนี่ยเราสามารถปล่อยน้ำออกทางด้านหลังได้เลยนะทางฝั่งทิศใต้ และถนนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นถนนอีกด้านหนึ่งก็คือทางฝั่งทิศใต้ แต่ยังเป็นถนนหินคลุกดูอยู่ แต่ว่าข่าวดีนะคะ วันที่ดิฉันมารีวิวเนี่ยดิฉันได้พบกับเจ้าหน้าที่อบต.กำลังมาวัดถนนเลย บอกว่าเนี่ยเส้นนี้เป็นคอนกรีตแน่นอนนะคะ เพราะว่างบเนี่ยผ่านแล้ว เพียงแต่ว่ารอแค่ผู้รับเหมามาประมูลเท่านั้นเอง เอาง่ายๆว่าเดือนหน้านะคะ หรืออีกสองเดือนนี้ได้เห็นถนนคอนกรีตแน่นอนค่ะ เพื่อนบ้านน่ารักมาก แล้วแถมบริเวณนี้นะคะ ก็สะอาดสะอ้านค่ะ เป็นธรรมชาติแล้วก็น่าอยู่ นอกจากที่ดินแปลงนี้นะคะ จะติดถนนสามด้านแล้วนะคะ มีที่ถมแล้ว มีร่องสวน มีมะพร้าว มี กล้วยแล้วนะคะ เจ้าของที่ดินยังล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ล้อมรั้วเป็นรั้วลวดหนามนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบเขตชัดเจน เนี่ยนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เวลาเราอยู่บ้านนะคะไม่เวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ยนะคะ มีรั้วแล้วเราก็สบายใจเนี่ยเพื่อนบ้านก็กำลังปลูกบ้านอยู่ บ้านหลังสวยๆเนี่ยก็หลายหลังเลยนะคะ นี่ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ท่านใดสนใจแปลงสวนมะพร้าวแปลงนี้นะคะ ให้รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ห้า ห้า นะคะ แอดไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าจะมาชมนะคะ เรียนแจ้งนิดนึงนะคะ ให้โทรนัดล่วงหน้า ให้ไลน์นัดล่วงหน้า บางท่านนะคะ บอกว่า หนึ่งชั่วโมงจะถึงแล้วเนี่ย บางทีดิฉันก็เตรียมตัวไม่ทันนะคะ ต้องขอประทานโทษด้วย หรือว่าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ จะแบ่งหรือจะซื้อยกแปลงก็ได้นะคะ แปลงนี้ราคาไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ พอเราเดินมาทิศเหนือแล้วใช่ไหมคะ เรามาทิศใต้แล้วนะคะ มีทางเข้าออกสองช่องทางแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูเรานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ นอกจากติดถนนสามด้านนะคะ ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินของเราเนี่ยยังล้อมไปด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เป็น เขาเรียกว่าคลองปูนส่งน้ำขนาดเล็กนะคะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เดี๋ยวจะให้ลองดู อ่า ร่องน้ำนะคะ ร่อง อ่า ร่องน้ำที่ว่าเราเนี่ยจะใช้น้ำจากร่องส่งน้ำตรงนี้นะคะ เป็นคลองปูนขนาดเล็ก เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ มะพร้าวนี่อยู่ในสภาพที่แบบว่าสมบูรณ์มากๆนะคะ ด้วงนี่ยังไม่มีได้กินยอดเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาดูแลอย่างดี เตรียมเก็บผลผลิตได้เลยค่ะ ใครซื้อปุ๊บก็เป็นเศรษฐีนีได้เลยนะคะ แปลงนี้ บางทีเราไปซื้อที่ดินเปล่าๆนะคะ กว่าเราจะไปปลูก กว่า จะล้อมรั้วกว่าจะทำเรื่องขอไฟฟ้าประปานะคะ กว่าต้นไม้จะโตเนี่ยบางทีก็ใช้เวลาถึง สองถึงสาม ปี แต่แปลงนี้พอถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจซื้อเนี่ย ก็ได้ผลผลิตเลย และนี่ก็คือร่องน้ำนะคะ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ดิฉันอธิบายค่ะ นอกจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะล้อมไปด้วยถนนสามด้านเนี่ย เรายังล้อมด้วยร่องน้ำเนี่ยนะคะ ถึงสามด้านเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยค่ะ การใช้น้ำของที่ดินแปลงนี้สะดวกมากๆ และย้ำเลยนะคะ มีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน เนี่ยค่ะ แต่นะคะที่ดินแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ คุณผู้ชมย้ำน้ำไม่เคยท่วมนะคะ ปีห้าสี่น้ำก็ไม่ท่วมนะคะ confirm เลยค่ะ เพราะดิฉันนะคะเกิดที่นี่ค่ะ บ้านดิฉันเนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยแค่ประมาณสองกิโลเมตรกว่าๆก็จะถึงบ้านดิฉันแล้ว อย่าโตมาตรงนี้เลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณผู้ชมมากๆนะคะ ทุกๆคำติดตาม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆคำชมนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยดูแลสุขภาพรักษาร่างกายให้ดี เพราะตอนนี้นะคะ สถานการณ์โควิดของบ้านเราเนี่ย ผู้ติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ รักษาตัวเองนะคะ รักษาระยะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด และท่านใดนะคะที่ได้รับเชื้ออยู่ก็ขอให้หายไวๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเพจรจนาที่ดินสวยจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ